สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่อนแอบแปลงร่างกับผมไว้ครับ
บีค่ะ
แม็กครับ
วินครับ
ผมผมชิมอนครับสวัสดีครับ เอา
<laughs>
เออผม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 ชื่อมังครับ ครับผม
ตัวอะไรตาย
เอาฮะก็วันนี้ซ่อนแอบแปลงร่างมีสมาชิกใหม่คนหนึ่งก็คือวินคัตสึโอะนะครับผม
สวัสดีครับ
เอาละฮะวันนี้เราจะซ่อนแอบแปลงร่างกันอีกแล้วเดี๋ยวก่อนอื่นแบ่งทีมกันก่อนครับทีมละสามคนคะแนนเหมือนเดิมเริ่มจากการแบ่งทีมก่อนครับมาแบ่งทีมโอน้อยออกนะนั่งย่อกับอยู่เฉยๆโอเคปะเตรียมตัวโอน้อยออก
ออก
เอ้ยโอ้โหครบเลย
พอดีเป๊ะเลย
เอาละฮะทีมรอบนี้แบ่งเป็นสองทีมนะครับไว้ม่อนมังและทีมที่สองก็คือแม็กบีวินนะฮะงั้นเดี๋ยวเราส่งตัวแทนออกไปเป่ายิงฉุบนะครับเพื่อที่จะหาผู้ว่าทีมไหนจะได้เริ่มก่อน
ยามยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุ๊บ
กระดาษ
เฮ้ย
อ้าวเราชนะครับผมเยี่ยมโอ้โห หวังนี่ไม่ผิดหวังเลยโอเคฮะให้ทีมมาเลือกก่อนนะว่าเราจะเป็นคนหาหรือเราจะเป็นคนซ่อน
เราซ่อนอยู่แล้ว
ซ่อนดิพี่
ใช่
ขอเป็นคนชนะ
เริ่มก่อนได้เปรียบ
งั้นถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วมีเวลาซ่อนหนึ่งนาทีนะครับอย่าลืมปิดตาด้วยนะครับคนหานะสาม สอง หนึ่งไปพวกเราซ่อนเร็ว ไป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 
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าเป็นตัวอะไรดีเป็นตัวอะไรดีนะ
ปิดยายได้ไหม
ดีกว่าเป็นนกดีกว่าเป็นแพะดี
เป็นไรดีอ่ะคิดไม่ออกเลยอ่ะเอาจริงนะ
เออเป็นแพะดีกว่านะเป็นผึ้ง
เออแพะมันเพิ่งมานะแพะก็ดีนะจริงไหม
ใช่ เป็นอะไรดีอ่าคิดไม่ออกเลย
โอเค รีบๆนะรีบซ่อนนะเหลือเวลายี่สิบสี่วินาทีจะหมดเวลาซ่อนแล้ว
เร็วจุกกระเบยพูดถึงเราเราเราเดินเฉยๆเขาหาเราไม่เจอนะ
อันนี้จริงสาม สอง หนึ่งอ่าหมดเวลาซ่อนแล้วครับไปครับห้านาที เนียนเนียนอยู่
เ
เนียนเนียนออกเลยเนียน
โอ้เรืออืมมันเยอะนะพี่เราจะหาเจอไหมเนี่ย ตอนวันก็มาซะเยอะเลย
อุ้ย
เฮ้ยทำไมแกะแพ้ไม่ได้อ่ะ
แพ้มันกระโดดสูงไงหนูไม่รู้จักเหรอ
ไม่มันลอยได้เลย
ใช่มันกระโดดสูง
ใช่เป็นแพะมันเป็นแพะภูเขาไง
ภูเขาบินได้
เฮ้ยยืมบอกไปข้องนะฮะถ้าเกิดคนหาตายคือตายเลยนะอย่าลืมนะ
ใช่
เอ้ยงั้นแปลว่าเราก็ต่อยคนหาได้ดิ
ฮะ
ก็มาดิ
คนหาตายคือตายนะจ๊ะ
มัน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 ก็ง่ายอยู่นะพูดถึงมันก็ชิลอยู่นะ เอ้า
เอ้า
ตายเอ้าโอ้โห
เขาเห็นผมได้ยังไง
ไม่รู้อ่ะก็ก็ไม่
เมื่อกี้เหมือนเห็นแพ้วิ่ง
ผมอุตส่าห์เนียน
เอ๊ะ เอ๊ะ
เธอเจอเขายัง
เมื่อกี้ตอนแรกเป็นแพะไม่ใช่หรอ
โอ้มังคนตัวแจกเลย วิ่งเข้าไปซัดในห้องใหญ่คิดว่ามันจะเจอคงไม่เจอหรอก
อยู่ตรงไหนกันนะ เห็นซะด้วย แหมพี่ชายผม เดี๋ยวเนี่ย
ง งานวิ่งเข้าไปซัดในห้องใหญ่คิดว่านกแก้วมันเป็นกูหรือเปล่า
หรือเยอะนะเราเนี่ย
โอ้ย
สบายจังเลย โอ้ยนกแก้วยังตายไม่หยุดเลยอ่ะ โอ้ยตีหมาด้วยอ่ะพี่
เฮ้ย
ใกล้มากใกล้มาก
อย่าบอกนะไอ้ตัวเล็กนั่นอ่ะไอ้ตัวเล็กนั่นคือใคร
อยู่ไหนกันนะ
พวกเรามีตัวเล็กไหม
ก็ไม่เจอไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง
ไม่เจอใครเหมือนกัน
สิบหกวิสุดท้าย
เฮ้ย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 ดูดิ
ผมวิสุดท้าย
ชัยชนะมาพี่
โอ้ยมัน
ตายอย่างไรเราก็ยังไม่แพ้
หก เฮ้ยเฮ้ยติดติดไอ้แม็ก
เฮ้ยนี่ไงตาแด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 ง
พี่ไว้
หมดเวลา
เจอตาแดง
เหลือม่อน
เราเหลือปะ
เหลือ
พี่ม่อน
อ๋อเหลือม่อนคนหนึ่ง
และทีมที่ได้คะแนนเป็นทีมแรกก็คือทีมไว้แม็กแล้วก็มังนะครับ
ฮะแม็กด้วยเหรอ
ทีม ทีมแรกที่ได้คะแนนก็เป็นไว้ ม่อน
ม่อน
มังครับผมเออ อ่าฮะทุกคนครับ เกมที่สองครับฝั่งเราเป็นคนซ่อน เอ๊เกมที่สองฝั่งเราเป็นคนหาฝั่งเขาเป็นคนซ่อนบ้างฮะช่วงนี้วันนี้นอนน้อยครับสมองไม่ค่อยเดินเท่าไหร่
ทำไมพี่นอนน้อยเนี่ย
เอ้ยก็มันนิดนึง
เราเราหาเจอได้ภายในสิบ
ตีป้อมตีป้อม
ตีป้อมอะไรนะโอเคพร้อมซ่อนนะให้เวลาหนึ่งนาทีสามสองหนึ่งไปครับ
ไปครับ
เราปิดตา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 เฮ้ยทุกคนเตรียมดาบไปเตรียมดาบไปคนละสามอันเลยเผื่อไว้เผื่อไว้
นะครับ
โอ้แม็กเป็นแพ้เหรอ
เรา
เฮ้ยพี่ไม่ได้
เฮ้ยใครแปลงเป็นเอ็กซ์ลอดอ่ะไม่เอาดิ
อะไรดีอ่ะ
เฮ้ยใครแปลงเป็นผึ้งเห็นนะ
เฮ้ยเห็นนะเห็นนะ
มีแกะด้วยมีแพะด้วย
สิบวิครับ
ที่รู้ผมจะหาคาซิโอก่อนคนแรก
อืมแค้นผมมะเนี่ย
แค้นแค้น
สี่ สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
เอาละครับ เราไปหากันเลยห้านาทีเริ่ม
นะครับ
เอาละเอาให้หมดเลยนะตรงไหนมีสัตว์ฟันให้หมดเลยนะอย่าให้เหลือ
ใช่พี่เดี๋ยวนะตาตาหน้าเราก็จะเหนื่อยอยู่นะ
เฮ้ยอย่าไปกลัวดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว ผมว่าตรงเนี้ย
โอ้ยโอ้ย
มันเจ็บจังเลยมันเจ็บจังเลย
โอ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนนะ
โอ้ยมังทำอะไรแบบนั้น
ตายหมด ตายหมด
อย่าฆ่าเพื่อนน้องเราดิ
มันต้องมีอะในบอร์ดเนี่ยต้องมีสักสักตัวแหละสักตัวแหละ
ใช่ครับ
โอ้ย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 
อืมอืม เอาให้หมดเลยเนี่ยเอ็กซ์ลอดขอบขอบเนี่ยเอาให้หมด
เอ๊ะ
ไก่ไก่ตัวนี้หรือเปล่า
ไอ้นกแก้วตัวนี้บินไปอ่ะ
เฮ้ยเอ็กซ์ลอตเอ็กซ์ลอต
เห็นบินผ่านหน้า เฮ้ยเอ็กซ์ลอตอะไรเนี่ย
เอ็กซ์ลอต
อ้าวไปไหนแล้ว
พี่
เฮ้ยเอ็กซ์ลอตเดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตายถ้ามันอยู่บนบกเดี๋ยวมันก็ตาย
เอ็กซ์ลอต
ตายตัน
ทรมานทรมาน
ไอ้น้องไปไหนเจ๊ ไปไหนเจ๊ ไปไหนเจ๊
เอ็กซ์ลอตปิดประตูได้ด้วย
ไม่เห็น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  อุ้ย เฮ้ยมันหายตัว
ทางนี้พี่ทางนี้ประตูเดิมประตูเดิม
เห็นนกแก้วมันวิ่งผ่านหน้าเว้ยเราก็เมื่อกี้เมื่อกี้จะเป็นคนหลอกเมื่อกี้เราก็เลยฟันฉับเดียว
เอ้าทำไมไม่ตายอ่ะ
มันหิวมันหิวเลือดมันหิวเลือด
ใช่หรอ
จุกจุกไม่ต้องซ่อนมาแล้ว
ฆ่า
แบบนี้แบบนี้ต้องฆ่าแล้วแบบนี้ต้องฆ่าแล้วไม่ปล่อยไปแล้ว
ฆ่า
ฆ่า
ตาย
พี่ผมดักผมดัก
ตาย
ผมดัก
เฮ้ยมันหิวตัวเองได้ ตาย
หิวได้หิวได้ไงอ่ะ
ตาย
โอ้โหตายยากด้วยตายยากด้วยโอ้ย
ตายตายเออ เหลือวินคนเดียวแล้วนะวิน วินอยู่ไหน
จริงเปล่าจริงเปล่า
นี่แหละบ่อนี้แหละมันต้องมีต้องมีต้องมีเหลือบ้างแหละ
อ้า
พี่
ฮะ
มันแทบไม่เหลืออะไรบนโลกเลย ผมบอกผมบอกแล้วตอนนี้มันมันไม่เหลืออะไรพี่คือคือคือทีมเราว่าหนักแล้วทีมเขาฆ่าไม่เหลืออะไรเลยโลกแน่นอนเลยการันตีตอนนี้คือไม่มีเอ็กซ์ลอตเหลือบนโลกแล้ว เอ็กซ์ลอตหมดเรือเลยที่เรียบร้อย
แม็กบ่อบ่อที่แม็กอยู่อ่ะไม่ไม่เหลือสักตัวแล้ว
ชอบเธอเธอรู้ไหมเขาหันไปแล้วก็เฮ้ยทำไมนกตัวนี้มันบินมุ่งอย่างวะมันมุ่งมากเลยอ่ะ
เขาเห็นเธอไปทางนู้นก็เลยรีบวิ่งไป
รู้ตัวว่าตอนนี้เราชนะสองแล้วเลยพี่
โอเคฮะก็สรุปนะครับตอนนี้ทีมของไว้มังแล้วก็ม่อนได้ไปสองเลยครับเฮ้ยเกมเดียวถ้าผมชนะนี่พวกคุณแพ้เลยนะสามลูกไข่ห้าลูกออกนะ
อุ้ยเราเราเราอ่อนให้เขาไหมตานี้ตานี้เราวิ่งแบบวิ่งวนเลย
เขาได้ซ่อนตอนเรือคนเยอะเอ้ยเรือ
จริงอ่ะ
ดูเมื่อกี้
เดี๋ยวตอนนี้เราเจอแน่ เจอเราแน่
เอามา เอามามามาขออนุญาตครับอ่ะคุณคนหาปิดตานะฮะคนซ่อนจะได้ไปซ่อน ซ่อนนะสามสองหนึ่งไปครับซ่อนหนึ่งนาที รอบนี้เป็นตัวอะไรดีนะ
เป็นอะไรดี
เมื่อกี้เป็นแกะเขาก็หาเราไม่เจอเดชิวเกิน
เอาแบบ
เฮ้ยแต่เราตายตอนท้าย
ได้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 
ได้
เอาให้โล่งเรือ
กันคนละโซนเลย
เอาเอาให้โล่ง
เอาให้โล่งซะด้วย
เอาให้โล่งเลยเหรอ
อืม
target คนหัวฟ้าไว้
โอ้โหใครหัวฟ้านะ
target เลย target เลยคนบ้าอะไรไม่เหลือสล็อตให้สักตัว
หัวดำ
โอ้โหนี่เหลือเป็นตัวสุดท้ายของบ่อเลยนะ
ว่าใครมาตีวะ
เหลือไว้กลัวสูญพันธุ์
เหลือไว้ตัวสุดท้ายของบ่อแล้วยังเดินมาตีอีกใจร้ายโคตร
ยี่สิบวิครับใกล้จะได้เวลาหาแล้วฮะ
เร็วจังเลยอะ
เร็วจังเลย
อีกสิบห้าวิคนหาเต็มตัวนะครับ
นี่ใครอ่ะนี่ใครอ่ะ นี่ใครอ่ะ
ใครอ่ะ เฮ้ยสูงไปไม่ดีนะเอาละครับห้า สี่
บินแน่
สามสองหนึ่ง
เริ่ม
เริ่มหาครับผมห้านาที
บุญปูน
ห้าสิบทูบอกมาอยู่ตรงไหนกัน
ไม่บอก
ลาลาลา
เฮ้ยอย่าอย่าไอ้มังมันจ่ายจริงนะ
เป็นกรุ๊ปอ่ะเป็นกรุ๊ปอ่ะบอกเลยเป็นกรุ๊ปแหละ
ถ้าเจอเจอหนึ่งเจอหนึ่งเจอหมด
เก็บขอบตั้งแต่ตรงนี้เลย
เก็บขอบเก็บขอบเหรอ
ผมว่าผมว่ามันโล่งๆแปลกๆนะตรงนี้ มันไม่เหลือตัวอะไรแล้วนะ
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกมังมังอยู่ไหนอ่ะมังมังกระโดดให้พี่ทีนึงดิ
เฮ้ย
เหม็นมากเลยตรงนี้ตรงนี้เหม็นมากเลยพี่
เห็นผมไหม
ไม่อยู่ไหนกันเนี่ย
มอนมาว่ะมาว่ะทีมนั้นมาว่ะ
อ้าวเหรอรู้ป่ะ
โอ้ยตีโอ้โหตีใหญ่เลยเขาตีใหญ่เลย
เอาเลยเก็บหมดเก็บหมดไม่สนใคร
พี่บีฆ่าอีกหนึ่ง
หายหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
นั่นจะตามพี่บีไป
มังพี่มีไอเดียพี่มีไอเดียพี่มีไอเดีย
คนธรรมดาก็ฆ่า
ไอเดียอะไรไอเดียอะไร
รอก่อนรอก่อนรอรอจังหวะที่ดี
โอ้โหเขาตีไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
จริง
มันโล่งจังอ่ะ
โล่งแบบไม่เหลืออะไรจริงๆๆพี่พี่ฆ่าอะไรพี่
เฮ้ยทำไมตัวนี้บินแปลก
คิดไปเองอะคิดเอง
เองเปล่า
คิดเอง
เปล่า
เอ๊ะ
มอนนั่นแหละที่คิดไปเอง
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
พี่ไว้
เขาซ่อนอยู่ตรงร่มเขาซ่อนอยู่ตรงไอ้ธงอ่ะ
บอกแล้ว
มีคนหนึ่งหนีไปมีคนหนึ่งหนีไปแล้วโดดตีแล้วตีต่อไม่ได้
เจอทีเดียวคือเจ๊งหมดอ่ะเฮ้ยมันเป็นเพราะพี่ spectator ป่ะพี่ไม่เห็นสัตว์อยู่ในเรือสักตัวเลยตอนเนี้ย
ก็ฆ่าหมดแล้วอ่ะ
แล้วพี่
ไม่เหลือไอ้ตอนนี้ในเรือ
ตาหน้าไม่ต้องไม่ต้องแปลงแล้วมั้งแอบ
ไม่ยอมหนีเหรอเหลือพึ่งตัวเดียวเขาไม่เปลี่ยนตัวนะ
หูแตกไหมเนี่ยโทษที
อ้าวมังตายแล้วเหลือม่อน ม่อนแอบไว้ม่อนเนียนไว้
เปลี่ยนตัวแล้วหรือยังนะ
ม่อนอยู่ไหนอ่ะ
เขาเป็นสเปคก่อน
ไอ้ม่อนกำลังโลก
ม่อนเนียนไว้
กำลังโลกกำลังโลก
ม่อนเนียนอยู่เนียนอยู่
เนียนเนียน
โอ้โหมันไม่เหลืออะไรแล้วพี่
ใช่
มันเหลืออะไรเลยอ่ะ
ตาหน้าจะแอบยังไงเนี่ย
เขาเขาทำตัวเองนะ
ไม่ไม่
เขาทำ
ไม่มีตาหน้าครับ
เอ้ย หนึ่งนาทีห้าสิบวิครับหนึ่งนาทีห้าสิบวิ
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ
ม่อนเนียนมากม่อนดีมาก
มีคำใบ้ให้มีคำใบ้ให้หนึ่งคำ
ว่าไงพี่
อยู่บนเรือ
ใช่
ขอบคุณนะ
แถวนี้แหละแถวนี้แหละเออแถวนี้แหละ
เรือ
ห้องนี้ไม่เก็บ
ส้ม โอ้ยเนียนมาก
ไปไหนไปไหน
โอยวินเกือบแล้ววินเกือบแล้ว
หืม หืมผมเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยซ่อนไว้อย่าอย่าอย่าให้วินเห็น
ตื้อดึม ตื้อดึม ตื้อดึมตื้อดึม
เฮ้ยอย่างนี้ชนะแล้วอย่างนี้ชนะแล้ว
เออชนะแล้วชิว
Dead by Daylight
แถวนี้เมื่อกี้แหละนี่คำใบ้คำหนึ่ง ห้าสิบห้าวิสุดท้าย
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
แถวที่แม็กกับบีมา
ใช่
แถวที่แม็กกับบีมา
ใบสุดๆแล้วมีออนเซ็นด้วย
ออนเซ็นอะไรอ่ะ
สามสิบวิ
มีกล่องอ่ะมีกล่องที่เราเกิดกันอ่ะ
โอ้โหใบขนาดนั้น
เฮ้ย
เออมีกล่องที่เราเกิดกันอ่ะ
ยี่สิบวิ
เขาไม่ทันหรอกเขาไม่ทันหรอก
ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
ไหน
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ สิบ เก้าแปดเจ็ดหก
หก
ห้าสี่
เป็นไปได้ไงเราจะไม่ตีใครเลย
หมดเวลา
โอ้
เอางี้เอางี้
พี่มอนอีกพี่มอนอีกแล้วเหรอ
เฉลยเฉลยเขาหน่อยมอนอยู่นี่แหละมอนอยู่นี่แหละ
ใช่ใช่
มากมากเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเป็น adventure แล้วเราก็ยืนรับแขกตรงนี้ไป เดี๋ยวมังหน้าเรือเอ่อเอ่อหน้าเรือหรือหลังเรือนะหลังเรือสิ
มาแล้วคนหนึ่งมาแล้วคน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อยู่อยู่หน้าครับอยู่หน้า
อย่าตีผมรู้ดิโอ้โห
เรียบร้อย
เนี่ย
อยู่นี่เลย
ตอนบีกับแม็กวิ่งผ่านอ่ะไอ้มอนมันแอบอยู่ตรงมุมเนี้ยเนี่ยมันอยู่แถวๆเนี้ย
อ้าวหลุดไปแล้ว
ล่าสุดคือบียัง
ยังอยู่
หามาทางมาไม่ได้เลยเหรอ ทางนี้เธอ
ชั้นนี้ก็จุดตรงจุดเริ่มต้นไง
เนี่ยเธอ ตรงนี้นี่ในนี้อยู่ในนี้
อ๋อเห็นบอกชั้นสามไม่เอา
ใช่แล้วเราเห็นกับชั้นสามไม่เอาก็เลย
อันนี้ชั้นสามเหรอ
ก็นี่ชั้นที่เราเป็นคนเริ่มหาไงไม่เอาอะไรงง
หรอ
มันมีแค่สองชั้นพวกคุณงงอะดิ
จุดเกิด
นี่ไงจุดเกิดนี่ไงตรงนี้จุดเกิดอ่ะ
นี่ไงจุดเกิด
อ๋อ งง
โอ้เมื่อกี้ไม่มีใครมาตอนผมเรียกอ่ะผมเจอสามคนเลย
โล่งเลยอ่ะตรงเนี้ย
ดีนะเราชนะไงก็แปลว่าทีมไว้มังม่อนนะครับชนะด้วยสามคะแนนก็คือเกมจบเลยครับผมก็
ทำไมไวจังเลย
ก็แก้ตัวครั้งหน้าเนาะอยากจะแก้ตัวก็พูดกันทีหลังก็ได้อะไรเงี้ยเออ
ลบหน้าแม่เก็บหมดเลยนะเห็นปะ
นี่นี่นี่
พี่เขาเขาเขาอยู่รวมกันแล้วเขาวิ่งฉี่กันแหละผมได้แค่ได้แค่สองอะดิ
ไม่แม็ก
ไอคนหนึ่งหาไม่เจอ
แม็กรู้ไหมว่าตอนนี้แพ็กตีพี่อะพี่ตกลงมาตายเลยแอกตรงนั้นเลยไหม
ใช่
พี่แล้วผมอะจะขึ้นไปตีมังขึ้นไม่ได้บันไดอยู่ไหนวะ แล้วพอจะไป
ผมยังเลือกอยู่ที่เดิม
บันไดก็ไปหามอนก่อนหามอนหาไม่เจอโอเคบังอยู่ที่เดิมโดน
ก่อนจบวันนี้เดี๋ยวผมถามนึงนะนี่มาเล่นซ่อนแอบแปลงร่างนี่ชนะยังครับ
โอ้โห
ไม่ผมอยากรู้ผมอยากรู้เฉย
ๆคุณพูดมาเข้าไป
<laughs>
ถกเสื้อเลยถกเสื้อเลยถกเสื้อ
ๆเฮ้ยใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับใจเย็นครับไม่ผมถามไม่เฉยไงผมลืมลืมไง
พูดแบบนี้เจอกันที่แกะ
เอ้ยอะไรอ่ะแกะอะไรอ่ะโอเคจบแล้วนะครับกับซ่อนแอบแปลงร่างนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ก็ฝากไปติดตามพี่มอนสิบสองไทม์ด้วยครับผม แล้วก็ฝากไปติดตามคาซุโอวิน
ครับผม
อ่าแล้วก็บิ๊กแม็กแซบๆไม่ใช่โอจีซัดแล้วนะครับ
โอ้ในที่สุด ก็พูดถูกสักที
แล้วก็ ที เอส เอส มาลาย พี เค ครับผม
ครับตีสมาลายกิน เอ็ม เค ครับโอ้ย
นั่นแหละฮะก็หวังว่าทุกคนชอบฝากกดไลค์ subscribe แชร์กระดิ่งกันด้วยฝากไปดูช่องอื่นกันด้วยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ละมุมมองไม่เหมือนกันแล้วเจอกันใหม่กับซีรีส์หน้าครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ